ครับสวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่อีหลาน้อยอุ๋งอิงสวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านนะครับในวันนี้มีโอกาสจะมาเล่าเรื่องของคุณพ่อกานต์ชัยเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นตามหน้าปกคิดไปครับเกิดอะไรขึ้นกับพ่อกานต์ชัยทำไมถึงหน้าหลา <laughs> เมื่อคืนมีโอกาสได้ไปดูไลฟ์สดของพ่อกานต์ชัยนะครับเมื่อคืนไปเบื้องไลฟ์สดของเพิ่นเพิ่นกำลังไลฟ์ปกติคุยทักทายกับ FC ธรรมดานี่แหละครับทักทาย FC คุยกันเพื่อที่จะหามาไล่ดูมาลัยมีคนไอ้พลังเงียบ FC พลังเงียบของพ่อกานต์ชัย มันมีช่วงจังหวะหนึ่งเหตุการณ์หนึ่งที่พ่อกานต์ชัยเพิ่นหนาลาเพิ่นตกใจ หลังจากที่เพิ่นเอารูปอีหลาขึ้นมา รูปนางฟ้าหน่อยของเขาขึ้นมา เนี่ยครับเดี๋ยวเอาขึ้นมาดูแล้วก็เอาขึ้นมาให้ FC ดูแล้วเพิ่นเอาไปไว้ข้างหลัง เอาไปวางไว้ข้างหลังหลังจากที่เพิ่นไอ้ คุยกันปกตินี่แหละแล้วก็เอาไปวางไว้ปกติธรรมดา มันมีช็อตหนึ่งที่ทำให้พ่อกานต์ชัยเพิ่นตกใจ ตกใจจน ขนลุกขนพองเลยเนี่ยสำหรับเพื่อนนะเพื่อนว่าโอ้ขนลุกโอ้ยขนลุกขนลุกคนกลัวผมก็ไม่รู้ว่ากลัวเพราะอะไรเพราะหลังจากก่อนที่พ่อเพื่อนจะ เอา รูปขึ้นมาดูนะ คุยเรื่องอีหลาไป หลายเติบ แล้วก็เอารูปขึ้นมาแล้วอธิบายในรูปนั้นว่ารูปนั้นไม่เหมือนอีหลาไม่เหมือนน้องอุ๋งอิงดูสายตาก็ไม่เหมือนน้องอุ๋งอิงแล้วคนที่ดูในไลฟ์สดตอนนั้นเขาก็คอมเมนต์ว่ามันไม่เหมือนอุ๋งอิงสักคน <laughs> มันว่าเหมือนเจ้านางน้อยเหมือนคนก่อนเหมือนภาพวาดเก่าๆพ่อกานต์ชัยอธิบายไปแบบนี้ หลังจากเหตุการณ์นั้นมาหลังจากที่เอาไปวางไว้เรียบร้อยแล้วก็มาคุยกันต่อในช่วงจังหวะหนึ่งเสี้ยววินาทีหนึ่งเราไปดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอีหยังขึ้นพ่อกานต์ชัยถึงหน้าหลาขนาดนี้เราไปดูกันเลยครับผมไปดูกันเลย
รูปนี้มีมูลค่ามาก ดูสิ สวยไหมล่ะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย นี่ยังล่ะ คือเป็นวับวับเขาว่าเมื่อกี้ ขนลุก
นั่นแหละครับเป็นยังไงบ้างครับนี่ตกใจเนี่ยตกใจมากเลยบอกไม่ว่าตกใจตกใจขนลุกแล้วก็ไม่ได้เตรียมเลยแล้วในไลฟ์อยู่ในรถไลฟ์อยู่ในรถแล้วมันพูดง่ายๆคือมันไม่ล่มนะมันไม่มีคันขยับรถอ่ะไปถามคนที่อยู่ข้างนอกเขาก็ไม่มีใครขยับ อันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลนะครับนี่คือความเชื่อนะครับมันอาจจะมีอะไรมา เราอาจจะหาข้อสรุปเขาอธิบายได้นะครับมันว่ามันเกี่ยวกับอะไรแต่ถ้าเกิดเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อหลายๆคนมีความเชื่อเขาก็อาจจะเชื่อ เราก็ไปดูคลิปย้อนหลังเอาไปก็น่าจะรู้ว่ามันเกิดจากอะไรแต่มันก็โยงใยขึ้นไปได้ว่าความเชื่อของคนมันไม่เหมือนกันเนาะแต่ผมก็เชื่อ เพราะว่าอยู่ดีๆมันก็เป็นภาพซูมเข้ามาใช่ไหมภาพซูมภาพขยับเข้ามาพ่อกานต์ชัยเพิ่นก็เชื่อหลายๆคนก็เชื่อแต่อยู่ดีๆเนี่ยเรามันอาจจะเป็นที่ เลนส์กล้องหรือมันโฟกัสของโทรศัพท์ ของที่คุณพ่อเพิ่นใส่อยู่เพิ่นใช้ยี่ห้อดีเนาะมันอาจจะเป็นซูมหรือมันโดนจังหวะที่มันซูมพอดีนั่นแหละครับมันก็ซูมนั่นแหละแต่อยู่ดีๆมันเกิดขึ้นไง มันก็เกี่ยวโยงกับความเชื่อกับก่อนหน้านี้กรณีที่พูดถึงเรื่องอีหลามาพูดถึงอีหลาว่าอีหลาไม่ใช่รูปที่อยู่ข้างในภาพนะดูยังไงก็ไม่คล้ายลูกสาวก็ไม่คล้ายอีหลาเบิ่งยังในสายตาเพิ่นกับบ่คือรูปใส่ชุดที่เป็นชุดผ้าไหมนะผ้าไหมสีเขียวนะที่ว่าชุดละราคาหลักแสนนั่นแหละดูยังไงก็ไม่เหมือนดูเหมือนเจ้านางเขาว่าดูเหมือนเจ้านางน้อย เพิ่นเลยเอียงให้ดูเอียงให้ดูแล้วก็มันภาพมันซูมภาพมันขยับน่ะนะมันอยู่ที่ไอ้กลไกการทำงานของกล้องนั่นแหละแต่เราเชื่ออีกแบบนึงเราเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจความเชื่อของเราก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะแล้วมาดูช็อตต่อไป พ่อกานต์ชัยถือว่ารู้สึกว่าแกเริ่มจะขนลุกขนพองกลัวมากมันมีช็อตต่อเนื่องไปทำไมถึงมั่นใจว่าแกย้านอีหลีแกกลัวจริงๆไปดูว่าแกน่ะไปคว่ำหน้าไปคว่ำรูปลงอะไปเบิ่งเราไปดูกันว่าแกรู้สึกยังไงตอนนั้นนะเราไปดูกันในตอนนี้เลย <laughs>
ทำไมแวบๆเข้ามาเมื่อกี้น่ะ หรือยังไง แล้วตาข่อยลายบ่ เอ้าข่อยตกใจอีหยังวะข่อยตาข่อยลายบ่ รูปดิ้นน่ะนั่นๆๆ เอามันคือดิ้น ไผเคาะประตูสอง สน
บ่มีเด้
ฮะ ไม่มีคนเคาะเหรอ ใครเคาะประตูไม่มี
ไม่มีคนเลย
ไหว
เดินไปเดินมา
<laughs> ลมอะไรอยู่ในรถจะมีลมอะไรรูปไม่คือดิ้นได้ว้าย งุบลงซะเป็นหยัง งุบลง ข่อยย้าน มันก็มีรูปเด้งขึ้นมาแล้วก็ตกใจนะ
นั่นแหละครับเห็นไหมนั่นแหละครับคือความกลัว ถามว่ากลัวจริงไหมกลัวจริงนะพ่อกานต์ชัยกลัวจริงนะผมอยู่ข้างนอกผมนั่งดูไลฟ์สดผมก็ยังหยาดเลยคนที่อยู่ในไลฟ์สดเขาก็บอกว่าวันนี้วันพระนะวันนี้วันพระนะพ่อกานต์ชัยนั่งคนเดียวนอนคนเดียวนะระวังนะโน่นนี่นั่นนะ มันมีอีกคอมเมนต์หนึ่งผมก็ขำมากคนว่าก่อนเจ้าสินอนเจ้าจะไปหลงกราบรูปลูกสาวด้วย <laughs> พ่อกานต์ชัยกลัวครับกลัวมันก็กลัวธรรมดาแล้วคนก็กลัวแต่กลัวด้วยความรักนั่นแหละมันกับบ่มีหยังดอกสรุปไปดูง่ายๆก็คือมันก็เป็นการซูมของกล้องนั่นแหละมันอาจจะซูมอัตโนมัติซูมขยับขยายออกไม่ได้เขาปุ๊บมันก็ออกอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นมาด้วยสาเหตุอะไรอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันก็หาวิธีการเอาเองนะครับอยากรู้แต่ความเชื่อเราเชื่อแบบนี้เราก็เชื่อแบบนี้แหละเราก็ไม่ต้องไปหาคำตอบอะไรหรอกแต่เราเชื่อว่ามันมีจริงว่าอีหลาองค์อิงน่ะเป็นคนมีสองร่างเป็นคนมีของพูดง่ายๆคือมีร่างอีกร่างหนึ่งที่อยู่ในร่างกายเพื่อนนั่นแหละเวลาเพื่อนทำการแสดง เพิ่นทำการแสดงเพิ่นเวลาเพิ่นมือถือไฟมือถือไมค์ไฟส่องหน้า เพิ่นจะเผยร่างทองร่างนั้นออกมา แต่ถ้าเกิดว่าเพิ่นบ่ได้ทำการแสดง เพิ่นอยู่ข้างล่างเพิ่นไอเล่นเพิ่นหัวธรรมดา ก็คือเป็นอีกร่างหนึ่งของเด็กน้อยปกติเลยเด็กน้อยที่ตามบ้านเราตามอายุ 18นี่แหละเขาเล่นกันเขาหยอกกันปกติธรรมดาเลยหยอกผู้นั้นหยอกผู้นี้เล่นไป แต่ถ้าเกิดอยู่บนเวทีปุ๊บมันจะมีร่างทองเพิ่นเปล่งประกายออกมา เพิ่นฉายแสงออกมานั่นคือทำให้เราเชื่อและมั่นใจได้ว่าอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็คือ คนมีบุญมาเกิดนะครับเด้อคนมีบุญมาเกิด เป็นหยังคือเชื่อขนาดนั้นที่มันเชื่อโดยหาคำตอบไม่ได้ หาคำอธิบายเหตุผลไม่ได้คือเราเชื่อแบบนั้น เพราะความเชื่อของคนนี่คือมันแรงมาก เชื่อแบบไหนเราก็เชื่อแบบนั้นนะครับอยู่ที่คนเชื่อหรือไม่เชื่อ เชื่อโดยบริสุทธิ์ใจเอาง่ายๆเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจ พอ มันมีอะไรหลายหลายอย่างและเหตุการณ์หลายหลายอย่างที่ คนคนนี้เด็กคนนี้พูดมาแล้วมันเป็นความจริงตามที่เพิ่นเว้า เป็นความจริงตามที่เพิ่นเว้า หรือทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับอีหลาหรือเกี่ยวกับบุคคลรอบข้าง เขาเคยเจอและประสบการณ์โดยตรงจากตัวเขาทั้งสิ้น เขาเลยออกมาบอกสู่ฟังแล้วมันเกิดขึ้นจริงแล้วหลาย ๆ คนก็พิสูจน์แล้วว่าเออมันน่าจะใช่ อันนี้คือความเชื่อนะครับ อันนี้คือความเชื่อของแต่ละบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมของทุก ๆ คนเลยครับเราเชื่อแบบไหนเราก็เชื่อแบบนั้น เชื่อแล้วไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน เชื่อแล้วมีความสุข เชื่อแล้วทำให้ตัวเองชีวิตตัวเองมีความสุข ชีวิตตัวเองเจริญขึ้นกับพ่อแล้วครับ ไม่ต้องไปหวังอะไรมากมายนะครับเนี่ยเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจกับพ่อนะครับเนี่ยพ่อกานต์ชัยรักลูกสาวแบบไม่มีเงื่อนไข ไม่เคยสร้างเงื่อนไขให้ตัวเอง ไม่เคยสร้างเงื่อนไขให้ลูกสาวนี่คือความรักความเมตตาจากพ่อกานต์ชัยนะครับเรื่องกานต์ชัยวิไลศิลป์ของเพื่อนนั่นแหละครับเด้อเพื่อนทำมาเพื่อลูกสาวทั้งนั้นเลยไลฟ์สดวันนี้ก็เพื่อลูกสาวทั้งนั้นนะครับเด้อลูกสาวขออะไรพ่อกานต์ชัยไม่เคยขัดนะครับผมนะครับเด้อขอบคุณที่มาฟังจนจบคลิปขอบคุณที่มาให้กำลังใจช่องเล็กๆช่องนี้นะครับเด้อขออนุญาตพ่อกานต์ชัยขออนุญาตที่นำคลิปมา ออกมาประกอบภาพประกอบเสียงนะครับเด้อขอบคุณพ่อกานต์ชัยมากนะครับเด้อขออนุญาตนำคลิปมานำเสนอนะครับ ผมขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไป ว่าจะมีอะไรมาให้ชม อันยัง